สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่หกหนึ่งเจ็ด อี พี ที่หกหนึ่งเจ็ดนี้นะคะ น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละหนึ่งร้อยบาทถึงสองร้อยบาทนะคะพี่ๆ ราคาเริ่มต้นองค์ละหนึ่งร้อยบาทถึงสองร้อยบาทนะคะ เป็น อี พี ที่หกหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ๆ เป็นคลิปของวันที่สิบเก้าเดือนมกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สี่สิบสามจะเป็นองค์ละหนึ่งร้อยบาท รายการที่สี่สิบสี่ถึงรายการที่หนึ่งร้อยห้าจะเป็นองค์ละสองร้อยบาทนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก นะคะ หรือจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะคะพี่ๆ มีทั้งเก็บปลายทางและโอนเงินนะ ไม่ว่าลูกค้าจะ โอนหรือเก็บปลายทางน้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ยกเว้นแต่ลูกค้าหรือพี่ๆท่านไหนปิดยอดครบ ยอด หนึ่งพัน บาทขึ้นไปแม่ค้าจะส่งให้ฟรีได้นะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละหนึ่งร้อยบาทถึงสองร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สี่สิบสามจะเป็นองค์ละหนึ่งร้อยนะ รายการที่สี่สิบสี่ถึงรายการที่หนึ่งร้อยห้าจะเป็นองค์ละสองร้อยบาทนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่สิบเก้าเดือนมกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะ เป็น อี พี ที่หกหนึ่งเจ็ดนะคะ พี่ๆจำหมายเลข อี พี ให้น้องด้วยนะคะ จำหมายเลข อี พี ให้น้องด้วยนะ เวลาโทรมาสอบถามนะคะ อย่าลืมหมายเลข อี พี และหมายเลของค์พระนะคะ หมายเลข อี พี และหมายเลของค์พระรายการที่ลูกค้าชื่นชอบนะคะ อย่าลืมนะคะลูกค้านะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งถึงรายการที่สี่สิบสามกันก่อนเลยนะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สี่สิบสามจะเป็นองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ รายการที่หนึ่งด้านหน้า รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งด้านหลัง รายการนี้รายการที่หนึ่งด้านข้าง รายการนี้รายการที่หนึ่งเหรียญพระอาจารย์มั่นนะ รายการที่หนึ่งปีสองห้าหนึ่งสี่ รายการที่หนึ่ง หนึ่งร้อยบาท ต่อไปนะคะ รายการที่สอง รายการที่สองหลวงพ่อปานขี่ปลาด้านหน้า รายการที่สองด้านหลัง รายการนี้รายการที่สองนะคะ พ่อปานขี่ปลานะ รายการที่สอง ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามหลวงพ่อเต้นะคะ รายการที่สามด้านหน้า รายการที่สามด้านหลัง รายการนี้รายการที่สาม หนึ่งร้อยบาท ต่อไปนะคะ รายการที่สี่ รายการที่สี่นะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่สี่ด้านหน้า รายการที่สี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่นะคะ หนึ่งร้อยบาท ต่อไปนะคะ รายการที่ห้า รายการที่ห้านะคะ ด้านหน้า รายการที่ห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้านะ รายการนี้รายการที่ห้า หนึ่งร้อยบาท ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิม รายการที่หกด้านหน้า รายการที่หกด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกนะคะ หลวงพ่อเดิมนะ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดหลวงปู่หมุนค่ะ ด้านหน้า รายการที่เจ็ดด้านหลัง หนึ่งร้อยบาท รายการที่เจ็ดนะ ต่อไปนะคะ รายการที่แปด รายการที่แปดด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ รายการที่แปดด้านหน้า รายการที่แปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปด หนึ่งร้อยบาท ต่อไปรายการที่เก้า รายการที่เก้าเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านหน้า รายการที่เก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่เก้า หนึ่งร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบหลวงพ่อคูณด้านหน้า รายการที่สิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบ หนึ่งร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหน้า สิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองเหรียญหลวงพ่อดำค่ะ ด้านหน้า สิบสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบสอง หนึ่งร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามด้านหน้าหลวงพ่อพิงค์ รายการที่สิบสามนะคะ สิบสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบสาม หนึ่งร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่ด้านหน้า สิบสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบสี่ด้านหลังเป็นเหรียญพระราหูนะคะ รายการที่สิบสี่นะ เหมือนเป็นเหรียญปิดตาอะไรสักอย่าง รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้า สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหล่อพ่อไปรายการที่สิบห้าด้านหน้า รายการนี้รายการที่สิบห้านะคะ สิบห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบห้าค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไป ต่อไปนะคะ รายการที่สิบหก สิบหกนะคะ จะเป็นตะกรุดนะคะ สิบหกเป็นตะกรุดนะ รายการที่สิบหกเป็นตะกรุดนะคะ หนึ่งร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดด้านหน้า สิบเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปด สิบแปดด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อทวด สิบแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบแปดนะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญพระพุทธรูปวัดชัยโยนะคะ ด้านหน้า สิบเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบเก้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบหลวงปู่ทวดด้านหน้า ยี่สิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบหลวงปู่ทวดค่ะ หนึ่งร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดด้านหน้า ยี่สิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองหลวงพ่อสุดวัดกาหลงด้านหน้า ยี่สิบสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อดำค่ะ ยี่สิบสามด้านหน้า ยี่สิบสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ด้านหน้าค่ะ เหรียญรอเก้า ยี่สิบสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเหรียญพ่อดำด้านหน้า รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ยี่สิบห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกพระไพโรจน์นะคะ ยี่สิบหกด้านหน้า ยี่สิบหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดหลวงพ่อรุ่งค่ะ ยี่สิบเจ็ดด้านหน้า ยี่สิบเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะ ยี่สิบแปดด้านหน้า ยี่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อโอภาสีค่ะ ยี่สิบแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ด้านข้างรายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อเกษม ยี่สิบเก้าด้านหน้านะคะ ยี่สิบเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ หลวงพ่อเกษมนะ ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบ สามสิบด้านหน้าค่ะ เหรียญชินราชด้านหน้า สามสิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบนะคะ หนึ่งร้อยบาท ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่โตะด้านหน้า สามสิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่โตะ ต่อไปรายการที่สามสิบสอง สามสองเหรียญหลวงพ่อดิ่งด้านหน้า สามสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบสอง หนึ่งร้อยบาท ต่อไปรายการที่สามสิบสาม สามสิบสามด้านหน้า สามสามด้านหลัง ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ สามสี่ด้านหน้าค่ะ สามสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้า สามห้าด้านหน้าหลวงปู่ทวดค่ะ สามห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบหกค่ะ สามหกด้านหน้า สามหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบหก หนึ่งร้อยบาท ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ด สามเจ็ดเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราช รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ หนึ่งร้อยบาท สามเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ด ปีสองห้าหนึ่งแปด รายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สาม สามแปดนะคะ ด้านหน้าหลวงพ่อเดิม สามสิบแปด หลวงพ่อเดิมค่ะ สามแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบแปดนะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้า สามเก้าด้านหน้า สามเก้าด้านหลัง หลวงพ่อเกษม รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบ สี่สิบนะคะ หลวงปู่โต๊ะด้านหน้า สี่สิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบ เหรียญหลวงปู่โต๊ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ สี่สิบเอ็ดนะคะ ด้านหน้า สี่สิบเอ็ด ด้านหลัง หลวงพ่อทิม รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสอง สี่สอง หลวงพ่อเอียค่ะ สี่สิบสอง ด้านหน้า สี่สอง ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบสอง เหรียญหลวงพ่อเอีย ต่อไปรายการที่สี่สิบสาม สี่สาม เหรียญพระพุทธชินราชด้านหน้า รายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการนี้รายการที่สี่สิบสาม สี่สาม ด้านหลัง สี่สาม ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบสาม ต่อไปรายการ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสี่ ถึงรายการที่หนึ่งร้อยห้า จะเป็นองค์ละสองร้อยบาทนะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สี่สิบสาม จะเป็นองค์ละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ ถึงรายการที่หนึ่งร้อยห้า จะเป็นองค์ละสองร้อยนะคะ รายการที่สี่สิบสี่ เป็นพระปิดตาด้านหน้า สี่สิบสี่ ด้านหลัง ราย รายการนี้รายการที่สี่สิบสี่นะคะ พระปิดตานะ รายการที่สี่สิบสี่ พระปิดตาด้านหน้าค่ะ สี่สิบสี่ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบสี่นะคะ พระปิดตานะคะ สี่สิบสี่ เป็นพระปิดตานะคะ พี่ๆ รายการที่สี่สิบสี่นะ พระปิดตานะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบห้า สี่ห้าด้านหน้าค่ะ สี่ห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบหก สี่หกด้านหน้า สี่หกด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบหกนะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ด สี่เจ็ดพายอดธงด้านหน้า สี่เจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบแปด สี่แปดพระปิดตาด้านหน้า สี่แปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบแปด ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้าค่ะ สี่เก้าเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ สี่สิบเก้าด้านหน้า สี่เก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบเก้า สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่ห้าสิบค่ะ ห้าสิบเป็นเหรียญหล่อพระครูรอดด้านหน้า ห้าสิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบนะคะ เหรียญหล่อพระครูรอด ต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยม ห้าสิบเอ็ดด้านหน้า ห้าสิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเอ็ดเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสอง ห้าสองเหรียญหลวงพ่อคูณด้านหน้า ห้าสองด้านหลังปีหนึ่งเก้า รายการนี้รายการที่ห้าสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสาม ห้าสามเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันค่ะ ห้าสิบสามด้านหน้า ห้าสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสาม สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ ห้าสี่เป็นพระกิ่งด้านหน้า ห้าสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสี่พระกิ่งนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าเป็นเหรียญพระปฏิมากรนะคะ ห้าสิบห้าด้านหน้า ห้าห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบหก ห้าหกเป็นเหรียญพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะ ห้าสิบหกด้านหน้า ห้าหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบหกค่ะ สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ด ห้าเจ็ดหลวงพ่อเดิมด้านหน้า ห้าเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ดรูปหล่อหลวงพ่อเดิม ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปด ห้าแปดเหรียญรอรอห้านะคะ ห้าแปดด้านหน้า ห้าแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบแปดนะคะ สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้า ห้าเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงด้านหน้ารายการที่ห้าสิบเก้า สองร้อยบาทนะคะ ห้าเก้าด้านหน้า ห้าเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเก้านะ ต่อไปนะคะ รายการที่หกสิบ หกสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ หกสิบด้านหน้า หกสิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบ สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดนะคะ ด้านหน้าหลวงพ่อจาด หกสิบเอ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อจาดนะ สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกสิบสอง หกสอง เหรียญพระพุทธชินราชด้านหน้า หกสอง ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบสองนะคะ สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกสิบสาม หกสาม หลวงปู่หมุนด้านหน้า หกสาม ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบสามนะคะ สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกสิบสี่ หกสี่นะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรด้านหน้า หกสี่ ด้านหลัง สองร้อยบาท รายการที่หกสิบสี่นะ ต่อไปรายการที่หกสิบห้า หกห้านะคะ เหรียญชินราชด้านหน้า หกห้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบห้าค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบหก หกสิบหกนะคะ เหรียญพ่อเงิน หกสิบหก ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบหกนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ด หกเจ็ด หลวงพ่อเกษมนะคะ หกเจ็ด ด้านหน้า หกเจ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบเจ็ด สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกสิบแปด หกแปดนะคะ ด้านหน้าหลวงพ่อทองมา หกแปด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบแปด หลวงพ่อทองมาปีหนึ่งแปดนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเก้า หกเก้า เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ หกเก้า ด้านหน้า หกเก้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบเก้าค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ เจ็ดสิบ ด้านหน้า เจ็ดสิบ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบนะคะ สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด หลวงพ่อกวยด้านหน้า เจ็ดสิบเอ็ด ด้านหลัง ปีสองห้าสองหนึ่ง รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสอง เหรียญพระพุทธวิริยากรค่ะ เจ็ดสิบสอง ด้านหน้า เจ็ดสอง ด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสอง สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสาม นะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินด้านหน้า เจ็ดสาม ด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสาม ปีสองห้าหนึ่งแปด รายการที่เจ็ดสิบสาม สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสี่ เป็นเหรียญธรรมจักรวัดธรรมมูลค่ะ รายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ ด้านหน้า รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสี่ เหรียญธรรมจักรวัดธรรมมูลนะคะ รายการที่เจ็ดสิบสี่ค่ะ เจ็ดสี่ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า เป็นเหรียญสแตมป์ค่ะ เจ็ดสิบห้า ด้านหน้า รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบห้า ด้านหน้า เจ็ดห้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ สองร้อยบาท รายการที่เจ็ดสิบห้านะ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดสิบหก เจ็ดหก เหรียญหลวงปู่อีนะคะ เจ็ดสิบหก ด้านหน้า เจ็ดหก ด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ เหรียญหลวงพ่ออีนะคะ สองร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงด้านหน้า เจ็ดสิบเจ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญหลวงพ่อคง สองร้อย บาท ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปด เจ็ดแปด ด้านหน้า เจ็ดแปด ด้านหลัง เหรียญวัดบ้านด่าน รายการที่เจ็ดสิบแปด สองร้อย บาท ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเก้า เจ็ดเก้า เหรียญพ่อโตด้านหน้า เจ็ดเก้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะ สองร้อย บาท ต่อไปรายการที่แปดสิบ แปดสิบ เหรียญพระอาจารย์ขันด้านหน้า แปดสิบ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบ เหรียญพระอาจารย์ขัน สองร้อย บาท ต่อไปรายการที่แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด พระครูทองสุขด้านหน้า แปดสิบเอ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบเอ็ด เหรียญพระครูทองสุขนะคะ สองร้อย บาท ต่อไปรายการที่แปดสิบสอง แปดสอง หลวงพ่อคงด้านหน้า แปดสอง ด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบสอง เหรียญหลวงพ่อคง สองร้อย บาท ต่อไปรายการที่แปดสิบสาม แปดสาม ด้านหน้าหลวงปู่ศรี แปดสาม ด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบสาม เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปด รายการนี้รายการที่แปดสิบสาม ต่อไปรายการที่แปดสิบสี่ แปดสี่นะคะ เหรียญพระอาจารย์ม่วง รายการที่แปดสิบสี่ด้านหน้า แปดสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบสี่ เหรียญพระอาจารย์ม่วง สองร้อย บาท ต่อไปนะคะ รายการที่แปดสิบห้า แปดห้านะคะ เหรียญพระพุทธชินสีห์ แปดห้าด้านหน้า แปดห้าด้านหลัง สองร้อย บาท รายการที่แปดสิบห้าค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่แปดสิบหก แปดหก เหรียญหลวงพ่อกันด้านหน้า แปดหก ด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบหก เหรียญหลวงพ่อกัน สองร้อย บาท ต่อไปรายการที่แปดสิบเจ็ด แปดเจ็ด พระยอดธงด้านหน้า แปดเจ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบเจ็ดนะคะ สองร้อย บาท ต่อไปนะคะ รายการที่แปดสิบแปด แปดแปด พระปิดตาด้านหน้า แปดแปด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบแปด พระปิดตา สองร้อย บาท ต่อไปรายการที่แปดสิบเก้า แปดเก้า นะคะ รายการที่แปดสิบเก้านะคะ แปดเก้า เป็นตะกรุดลูกอมนะคะ แปดเก้า นะคะ รายการที่แปดสิบเก้า สองร้อย บาท ตะกรุดลูกอม แปดเก้า นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่เก้าสิบ เก้าสิบ ด้านหน้าค่ะ เก้าสิบ ด้านหลัง สองร้อย บาท รายการที่เก้าสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบเอ็ดค่ะ เก้าสิบเอ็ด นะคะ ด้านหน้าเหรียญหลวงปู่ทิม นั่งพาน เก้าสิบเเก้าสิบเอ็ด ด้านหลัง เก้าสิบเอ็ด ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ เก้าสิบเอ็ด สองร้อย บาท ต่อไปนะคะ รายการที่ เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิง เก้าสิบสอง ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ เก้าสิบสอง ค่ะ ต่อไปรายการที่ เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม พระปิดตา เก้าสิบสาม ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ เก้าสิบสาม สองร้อย บาท ต่อไปรายการที่ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ เหรียญหลวงพ่อเงินด้านหน้า เก้าสิบสี่ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ เก้าสิบสี่ ปี สองห้าหนึ่งแปด นะคะ รายการที่ เก้าสิบสี่ นะ ต่อไปรายการที่ เก้าสิบห้า เก้าห้า เหรียญพ่อกันด้านหน้า เก้าห้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ เก้าสิบห้า เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ต่อไปรายการที่ เก้าสิบหก เก้าหก นะคะ เป็นท่านท้าวมหาพรหมธาดานะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง รายการที่ เก้าสิบหก นะคะ รายการนี้นะ เก้าหก นะคะ สองร้อย บาท ต่อไปรายการที่ เก้าสิบเจ็ด เก้าเจ็ด นะคะ เหรียญพระอาจารย์นำ เก้าสิบเจ็ด ด้านหน้า เก้าเจ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ เก้าสิบเจ็ด สองร้อย บาท ต่อไปรายการที่ เก้าสิบแปด เก้าแปด เหรียญหลวงพ่อคูณ เก้าแปด ด้านหลัง ปีหนึ่งสอง รายการนี้รายการที่ เก้าสิบแปด เหรียญหลวงพ่อคูณนะ ต่อไปรายการที่ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า เหรียญพ่อจ่าด้านหน้า เก้าสิบเก้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ เก้าสิบเก้า ค่ะ สองร้อย บาท ต่อไปรายการที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เป็นเหรียญพระพรหมปัญโยนะคะ หนึ่งร้อย ด้านหน้า หนึ่งร้อย ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ หนึ่งร้อย นะคะ สองร้อย บาท ต่อไปรายการที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง ด้านหน้าหลวงพ่อเดิมนะคะ หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง สองร้อย บาท ต่อไปรายการที่ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสอง เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ หนึ่งร้อยสอง ด้านหน้า หนึ่งร้อยสอง ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ หนึ่งร้อยสอง นะคะ สองร้อย บาท รายการที่ หนึ่งร้อยสอง นะ ต่อไปนะคะ รายการที่ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสาม นะคะ พระครูทองสุขอินทโชโตค่ะ หนึ่งร้อยสาม ด้านหน้า หนึ่งร้อยสาม ด้านหลัง สองร้อย บาท รายการที่ หนึ่งร้อยสาม ต่อไปรายการที่ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสี่ นะคะ เป็นคุณแม่บุญเรือนนะคะ ด้านหน้า หนึ่งร้อยสี่ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ หนึ่งร้อยสี่ นะคะ สองร้อย บาท ต่อไปรายการที่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้า รายการสุดท้ายนะคะ หนึ่งร้อยห้า รายการสุดท้ายของ รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ สองร้อย บาท รายการที่ หนึ่งร้อยห้า นะ หนึ่งร้อยห้า ด้านหน้าค่ะ หนึ่งร้อยห้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หนึ่งร้อยห้านะคะ พระปิดตานะ สองร้อย บาทค่ะ รายการที่หนึ่งร้อยห้านะคะ ค่ะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สี่สิบสามนะคะ จะเป็นราคาหนึ่งร้อยบาท รายการที่สี่สิบสี่ถึงรายการที่หนึ่งร้อยห้าจะเป็นองค์ละสองร้อยนะคะ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่หกหนึ่งเจ็ดนะคะ เป็น อี พี ที่หกหนึ่งเจ็ดนะคะ ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะโทรมาหรือแอดไลน์มาอย่าลืมแจ้ง อี พี ทุกครั้งนะคะ แจ้ง อี พี ทุกครั้งแล้วค่อยตามด้วยหมายเลของค์พระที่ลูกค้าชื่นชอบได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องสามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก นะคะ หรือจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดหรือพี่ๆท่านใดนะคะ สะดวกเก็บเงินปลายทางหรือโอน ขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ